นี่นะเดี๋ยว
เครื่องปกติ
กำลังจะเดินทาง
ใช่ไหม เราก็ขับไวๆมันก็โดนลมละ
ขับไวไม่ได้มันโดด
อ๋อมันโดด
เพราะมันไม่มีตัวถัง
อ๋อขับไปไม่ได้นะต้องไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เครื่องนิ่มมาก
นั่นเห็นไหม
อ้าว
โอ้มันก็เสียงมันได้
ได้ไหม ตันแล้ว มาแล้ว อ้าว
ตันใช่ไหม
หม้อกรองตันหรือเปล่า นี่นะมาจอด สตาร์ทไม่ติดนะ ไม่ได้
เดี๋ยวนี้แกก็เป็นช่าง เราก็ไม่อยากเปลี่ยน
ผมไล่ลมมันเมื่อกี้ดิมันใส่อากาศทั้งหมด
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยแต่เสียงมันคืออยู่เด้
เหมือนจะได้
เสียงมันคือเหมือนมันจะได้อ่ะ
ต้องไล่ลมก่อน ไล่อากาศออก
นี่
อะไรเมื่อกี้ก็เป็นช่าง
น่าจะเป็นตัวกรอง เนี่ยวันนี้คงไม่ถึงโคราชแน่นะ ต้องกลับไปเข้าบ้านก่อน เพราะว่า รถก็อยู่ๆก็ดับไปเลยนะน่าจะเป็นตัวกรองนะตัวกรองอากาศ นี่นะ เชสซี หรือแคสซีบัส8 ล้อ2 ชั้น วันนี้เลย ไม่ธรรมดานะ ดูช่วงด้านหน้า นี่นะช่วงด้านหน้า ขับมาคนเดียวนะ นี่ล้อด้านหน้านะ